อ่ะฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่า
โอ้เอาอีกแล้วหนีแล้ว
โอ้ดีดีเศร้า
<laughs> โอ้ยไปใช้เลยเนี่ย
เศร้าเศร้า
ขันเจ้าไทยสุราไปโอ้คนรอเด้คนเมือง
เออ เออ
ต
หลาย
เอ
าย
ติดตามหลาย
อ
มันลงยูทูบ
สุรา
หนีเศร้าเห็นบ่ดิ
ยูทูบบ้า
เออปีละ
มีด
มาฮะท่านผู้ชมครับดูนะครับ ทีมงานครับ ทีมงานสายจวดครับ ปวด มึงดู
นั่นน่ะมีนะมีน้ำแนว
มันบ้านเรื่องของคลังไง
โอ้
นะครับแต่คนลาบ
โอ้ยมาใส่
เนี่ยครับ
ยังมาใส่ถุงเท้ามามาได้ถอดทิมยังไง
ลาบลาบสูตรหนัง ลาบลาบสูตรหนังลาบ
ส่วนน้องคายครับ
สูตรหนังไทย
เอาไปลงให้ดีนะ
แล้วได้เห็นยังไง
ลงให้ดีคอยอัดเลย
ยิ้มเยอะไปลุงได้ยิ้ม
ฮะ
มึงเยอะไปลงบลูทูธเลย
เห็นยังไงเห็นขวดสูบซ่านบ่
ตัดขวดใส่เบียร์ครับผม ตัดขวดใส่เบียร์แล้วก็ ลอยกัน
แม่นบ่ไม่ให้ขวดสูบซ่าบ่
แมนแมนแมน
ขันเจ้าเอาใครไปลงส่อง YouTube เจ้านี่เว้ยคนติดตามนี่ ว่าเป็นแสนออน
อ๋อแล้ว เอาพักใส่
บ่มีคนเมืองเจ้าเด้อบอกไว้เลย
เอาครับ คนช่วงสุดท้ายครับคนหลายบ่แสบเลยคนพอสำเนียงเหรอพอละ อาจารย์เขา
หลายคนหลายบุด
อืม
บุดข้ามหมอ
สุดยอดครับสุดยอด
ดีนะขั้นข่อยได้ใบเตือนนี่ข่อยให้เจ้าดีนะ มามาถือลงมา
กับแก้มขี้เมา
ถือลงมาน้ำเด้อ
อืม ครับแล้ว
เกือบไปแนววะ
อืม
เงินในสุรามันซื้อเขาเลย
มันยังคือ ปานบุญน้อยเลย
มีตังค์ไปหรือไม่ดีไป
เว้ย
เอามันไปทายอีหลีโว้ย
เอาไปเอาไป
เอาบอกว่าลาบให้เบิดหนีไปหาเห็ดมา เศร้าเศร้าอยู่ไปเห็ดตัว
โอ้ มาเทอาจารย์ มาเมียมาเมีย โอ้ย
เมียมาตายเลย แต่ว่ามันเขา คือ เอาล่ะไอ้เดียวเขาเนี่ยเอาให้สามบาทก็เอาเนี่ย
มาซื้อข้าวเหนียว
อืม ทีมงานทีมงานครับ
เอาสามสิบบาท